เมื่อเวลาผ่านเลยไป ยายมาก็ได้ล้มป่วยด้วยโรคชราจนเริ่มจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว นกจึงได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นครู เพื่อที่จะได้อยู่ดูแลย่าได้อย่างใกล้ชิด โดยที่มีกรแฟนหนุ่มของนกคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ไม่ห่าง เมื่ออาการของยายมามีแต่จะทรุดลงเรื่อยๆแกรู้สึกว่าตัวเองจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ยายมาจึงได้ให้นกไปตามตัวลูกชายทั้งสองคนให้มาพบ เมื่อลูกชายทั้งสอง ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว ยายมาแกจึงเอ่ยปากพูดถึงที่ดินมรดกทั้งหมดที่แกมี และที่ดินที่ปล่อยให้คนในละแวกนั้นเช่าทำกิน ยายมาได้จัดสรรที่ดินทั้งหมด แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน2ส่วนได้ยกให้กับลูกชายทั้งสอง และอีกส่วนหนึ่ง ได้ยกให้กับนกผู้เป็นหลานสาว ส่วนบ้านที่อาศัยอยู่นั้น แกได้ยกให้นกเป็นผู้ครอบครองแต่เพียงผู้เดียว
แม่แบ่งที่ดินทั้งหมดให้ทุกคนเท่าๆกันแล้ว ส่วนที่บ้านหลังนี้แม่ยกให้นกมัน เพราะว่ามันคอยดูแลแม่จนตัวมันเองต้องลาออกจากงาน
ก็สุดแล้วแต่แม่เถอะ พวกผมไม่มีปัญหาอะไรหรอก
เออ ถ้างั้นก็ดีแล้ว
ลูกๆของยายมาต่างก็รับปากออกไปแบบส่งๆเพื่อให้ยายมาแกสบายใจ เวลาผ่านไปไม่ถึง1 เดือน ยายมาก็ได้เสียชีวิตลงในที่สุด หลังจากเสร็จสิ้นงานศพได้ไม่กี่วัน ลูกๆของยายมาต่างก็ได้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ดิน และทรัพย์สินที่บ้านของยายมา ที่ได้ยกให้เป็นมรดกปากเปล่าให้กับนก
อาจ๊ะย่าเองก็เพิ่งจะเสียไปได้ไม่กี่วันเอง ฉันว่าเอาไว้พวกเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันทีหลังไม่ดีกว่าหรอจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ แบ่งๆกันให้จบๆไปเลยมันจะได้ไม่เสียเวลาทำมาหากินของข้า ใช่ใช่ ถึงแกจะอยู่ดูแลย่าก็เถอะแต่แกก็เป็นแค่หลาน พวกเราสองคนคุยกันแล้วว่าจะให้แกเฉพาะส่วนของที่ดินถือสว่ายกให้พ่อของแก ส่วนบ้านหลังนี้เนี่ย พวกเราจะขายทอดตลาดซะ
แล้วแบบนี้ฉันจะอยู่ที่ไหนละอา
โธ่ อีกหน่อยแกก็คงจะแต่งงานก็ไปอยู่กับผัวแกนั่นไง เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ ก็ได้มีลมกรรโชกแรงพัดเอาหม้อเปล่าที่ล้างคว่ำไว้กระเด็นตกลงสู่พื้น ทุกคนต่างหันมองหน้ากันด้วยความตกใจ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้เอ่ยอะไรออกมา จู่ๆก็มีแมวดำตัวใหญ่ กระโดดพรวดลงมากลางวงสนทนา ก่อนที่มันจะส่งเสียงร้องขู่ออกมาแล้วกระโจนวิ่งลงจากบ้านไป นกได้พยายามวิงวอนขอร้องให้อาทั้งสองอย่าขายบ้านที่ย่ารัก แต่ทว่าความพยายามของนกก็ไม่เป็นผล สุดท้ายเธอก็จำใจต้องย้ายออกจากบ้านและไปหาบ้านเช่าเล็กๆอยู่ ยังดีที่ก่อนแฟนหนุ่ม ได้ช่วยวิ่งเต้นหางานให้ จนนกได้กลับไปเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนในต่างอำเภอ เวลาผ่านไปได้ไม่นาน หลังจากที่ลูกชายทั้งสองได้ประกาศขายบ้านของยายมา ก็ได้มีผู้คนสนใจแวะเวียนมาติดต่อขอดูบ้านอยู่เนืองๆเหตุเพราะทำเลที่บ้านนั้นสวยมาก แต่จนแล้วจนเล่าก็ไม่มีใครตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เลยสักราย วันหนึ่ง ได้มีคู่สามีภรรยา มาติดต่อนัดหมายขอดูบ้าน ลูกชายของยายมาทั้งสองคน จึงได้เดินทางมาที่บ้านหลังนั้น ในระหว่างที่กำลังเดินดูรอบๆบ้าน จู่ๆผู้เป็นภรรยาก็ได้เกิดเป็นลมล้มพับไป สามีที่ยืนอยู่ไกลๆจึงพาภรรยาไปนั่งที่แคร่ไม้ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ แต่แล้ว หญิงสาวกลับตัวแข็งทื่อ ยืดหลังตรงทำตาขวาง แววตาแดงก่ำจ้องเขม็งมาที่ลูกชายทั้งสองของยายมา
พวกเอ็งมันชั่วนักทำไมพวกเอ็งถึงทำแบบนี้
น้ำเสียงที่หญิงสาวเปล่งออกมา ทำให้ทั้งคู่ถึงกับตะลึงตาค้าง เพราะนี่คือเสียงของยายมาไม่ผิดแน่
ข้าสั่งไว้แล้วใช่ไหม ว่าบ้านหลังนี้ข้ายกให้นางนกมัน พวกเอ็งทำได้แม้กระทั่งหลานแท้ๆของตัวเอง จำไว้ ต่อจากนี้จะไม่มีใครหน้าไหนได้เข้ามาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
สิ้นเสียงพูด หญิงสาวก็ได้หมดสติลง ทุกคนต่างช่วยกันปฐมพยาบาล สักพัก เธอก็ค่อยๆฟื้นตัว และลุกขึ้นมานั่งด้วยอาการมึนงง นี่มันอะไรกัน นี่มันบ้านผีสิงชัดๆไม่เอาแล้วแบบนี้ พูดจบ ชายหนุ่มก็ได้ประคองภรรยากลับไปที่รถ ก่อนจะรีบขับรถออกไปทันที หลังจากเรื่องวันนั้น ในทุกคืนที่มีคนเดินผ่านบ้านหลังนี้ ก็จะเจอผียายมา คอยยืนโบกมือให้ตรงหน้าต่างบ้าน บางก็ได้ยินเสียงลากข้าวของอยู่ในบ้าน ที่หนักสุดคือลูกชายทั้งสองที่พาคนมาดูบ้าน ก็พากันวิ่งร้องเสียงหลงออกมาอยู่หลายครั้ง จนชาวบ้านในละแวกนั้นไม่กล้าที่จะเดินผ่านบ้านหลังนี้ เมื่อเสียงร่ำลือเรื่องความเฮี้ยนของผียายมา ดังไกลมาจนถึงนกผู้เป็นหลานสาว นกจึงได้ชวนกรแฟนหนุ่มให้พากันกลับมายังบ้านของยายมาทันที เมื่อมาถึงก็เห็นว่าบ้านอยู่ในสภาพรกรุงรัง หยากไย่ก่อเต็มไปทั่วทั้งบ้าน ต้นไม้ใบหญ้า ดูรกทึบปกคลุมไปหมด นกได้ชวนให้ก่อนช่วยกันทำความสะอาดเพื่อที่จะได้นอนค้างคืนที่นี่ เธอหวังพิสูจน์เรื่องผียายมา ว่าเป็นจริงอย่างที่มีข่าวลือหรือเปล่า จะดีเหรอนก จะค้างที่นี่กันจริงๆหรอ
กรกลัวเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เรามาดี ย่าท่านไม่ว่าอะไรหรอก
ก่อนจำต้องยินยอมทำตาม ทั้งที่ภายในใจ รู้สึกกลัวกับบรรยากาศและสิ่งที่ชาวบ้านร่ำลืออยู่ไม่น้อย ทั้งคู่ ได้ช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาดภายในบ้านและบริเวณรอบบ้านจนถึงเย็น เมื่อถึงเวลาค่ำ ความเงียบสงบ ได้ปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ ทั้งสอง ต่างพากันนอนหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า เวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึกสงัด ก่อนได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก เขาได้ยินเสียงย่ำเดินไปมาทั่วบริเวณบ้าน สลับกับเสียงข้าวของที่ถูกลากไปมา ก่อนที่ผ้าที่เขาใช้ห่ม จะค่อยๆเลื่อนไปอยู่ที่ปลายเท้า ก่อนค่อยๆลืมตา ชำเลืองมองไปที่ปลายเท้า นก นก ผีหลอก